ทดสอบประสิทธิภาพการใช้งานจริงนะครับของเครื่องพิมพ์ใบเสร็จความร้อนนะครับ EPSON TM-T82III เดี๋ยวเรามาดูกันว่าประสิทธิภาพของเจ้าตัวนี้นะครับจะดีมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ จาก POSPAK นะครับวันนี้นะครับเราอยู่กับ EPSON นะครับ TM-T82III เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบการใช้งานจริงนะครับการทดสอบการพิมพ์นะครับมาดูว่าความรวดเร็วในการพิมพ์นะครับความละเอียดความคมชัดของตัวอักษรนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะแบ่งการทดสอบเป็น2ช่วงนะครับช่วงแรกเรามาดูความคมชัดของตัวอักษรที่ได้นะครับจะเป็นยังไงนะครับส่วนช่วงที่2เรามาดูความรวดเร็วในการพิมพ์นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาทดสอบในส่วนแรกก่อนนะครับเป็นความคมชัดนะครับแล้วก็ความละเอียดในการพิมพ์นะครับว่าจะเป็นยังไงจะขอพิมพ์สัก1ชุดนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะครับในส่วนของความละเอียดและก็ความคมชัดของตัวอักษรนะครับ โอเคนะครับก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับในส่วนของความละเอียดและก็ความคมชัดของตัวอักษรก็เดี๋ยวต่อไปนะครับเรามาดูความรวดเร็วในการพิมพ์นะครับของเจ้าตัวนี้นะครับความเร็วสูงสุดที่สามารถพิมพ์ได้นะครับ250 มิลลิเมตรต่อวินาทีมาดูกันเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับประสิทธิภาพนะครับการใช้งานนะครับของเจ้า EPSON TM-T82III ตัวนี้นะครับทั้งความคมชัดนะครับความละเอียดของตัวอักษรนะครับแล้วก็ความรวดเร็วในการพิมพ์นะครับอยู่ในคุณภาพที่สูงทั้งคู่เลยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมของสินค้าได้ที่ POSPAK นะครับ www.pospack.com Line Official Account @pospack เบอร์โทรศัพท์ 02 026 3361 2 หรือช่องทางการติดต่ออื่นก็สามารถติดต่อได้ตามนี้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ